เอาเพชรพารวยสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันศุกร์ที่ 1 วันศุกร์ที่ 1 สิงหา 2568เด้อพี่น้องเด้อ มาเร็วแน่เนาะพี่น้องงวดนี้เพราะว่า มื้ออื่นนี่ก็รัฐบาลไทยนะมันออกมือเดียวกันกับรัฐบาลไทย เพิ่นก็ส่งมาให้เร็วเพราะว่า พี่น้องเฮาก็สิ ยากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันออกมือเดียวกัน ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้องเป็นจังได เลขตัวเก่ามีคนซื้อบ่28บน72ล่าง28 2บน2ล่างอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่อันนี้ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ พี่น้องมาเบิ่ง เมื่อวันจันทร์ที่28กับ2บน2ล่างเห็นบ่ เห็นบ่เมื่อวันจันทร์28 25บัดนี้ก็เลขก็ยังมาออก28บนแล้วมาออก28ล่าง คือเป็นจังซี่พี่น้อง กับ72บน28ล่าง เมื่อวันพุธ บัดเมื่อวันจันทร์ โอ้ยเมื่อวันจันทร์ออก เมื่อวันจันทร์ก็28 25 2บน2ล่าง เมื่อคืนนี่ก็2บน2ล่างอีกแล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้อง FC ท่านใด รูด2นี่ให้ว่าได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้ง2งวดเลยเนาะพี่น้อง เลขมีที่มานี่เข้าตัวร่องพี่น้องเป็นตัวกลับกับเขาเขาเลขมันบ่ได้ปักหลัก พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังสุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอาไปสรุป เพราะว่ามันก็ลงบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เข่าดิพี่น้องนี่เข่า27 72เลขวิ่งบัดเข่าตัวร่องบัดนี้เพิ่นเป็นเน้นหนึ่งพี่ นี่ ถ้ารูดนี่ได้บนได้ล่างเลยพี่น้อง เลขมีที่มา เอา เบิ่งกันนะพี่น้อง คนละเวลาอยู่ดอกกับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็4 โมง ลาวพัฒนาก็2 ทุ่มพุ่นดอก2 ทุ่มครึ่งพุ่น มื้ออื่นนี่เฮาก็ละรับเลย2ต่อ2เบิดเลย เลขมีที่มาเพิ่นก็หลุดจังหวัดสองงวดบ่ แต่ว่าถือว่าแก้มือใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย7กับ8ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อได้ตัวเก่า8มา3งวดเลยที่พี่น้อง8มา3งวดเลยดิ มา68มา28 2เทีย8มา3งวดล่ะ เบิ่งงวดที่4สิมาบ่ เพิ่นเน้น7เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้น7 8มา3งวดนี่ คันมาอีกก็เป็น4ละบาดนี่71 73โอ้พี่น้องเพิ่นขาม72เลย72แล้วเพิ่นขาม ระวังเด้อ82ยังมา2งวดติดได้82มา2งวดติดได้ตีแต่อย่างเดียวแต่ว่ามันสับบนสับล่างซื่อๆมาบนแล้วก็มาล่างซื่อๆออกตัวเก่าตัวเดิมพร้อม28นั่นนะ75 7 79ถ้าพี่น้องมักเจ็ดก็คือรูดเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิมาบนมาล่างคือสังสองนี่มาสองงวดติดเลยบทสองบนสองล่างนะ สองบนสองล่าง81 83 84 85 0 7 4 2 8 4 สองคู่พี่น้อง ส่วนตัวเน้น เพิ่นเน้นให้ 74 แล้วก็ 84 เอา คือติด 4 หมดล่ะ ติด 4 หมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะเติมเงินให้อยู่วัดบ่พอ ก็ลืม
วันศุกร์ที่ 1 สิงหา 2568 ลาว เลขมีที่มา บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 71 73 74 75 79 81 83 84 85 เลข 3 ตัว 074 284 เด่นที่ 74 84 เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าตัวกลับเด้อ งวดที่แล้วนะ บ่ได้เข้าตัวตรงเด้ เข้าตัวกลับ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เฮากลับตัวนำแน่ เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ เอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม